สวัสดีครับผม สวัสดีแฟนๆ YANYONT กรุ๊ปทุกท่านนะฮะวันนี้ผมได้มีโอกาสมาทดลองขับ Honda City ใหม่นะครับ ด้านข้างผมเนี่ยเป็น Honda City Hatchback ตัวนี้จะเป็นตัว RS นะ สีขาวมุกนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปของรุ่นเลยนะครับ Honda City Hatchback เนี่ยเปิดตัวมาด้วยกัน 3 รุ่นนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยรุ่น S Plus SV แล้วก็รุ่น RS ที่เป็นรุ่นท็อป รุ่น S Plus นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 599,000 บาทนะฮะ ถัดมาอีกหนึ่งรุ่นก็คือรุ่น SV 675,000 บาท และด้านข้างผมตรงนี้นะครับ รุ่น RS รุ่นท็อป ราคา 749,000 บาทนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าราคานะครับในส่วนของรุ่น RS รุ่นท็อปเนี่ย ถ้าเทียบกับตัวที่เป็น Honda City ที่เป็นรุ่นซีดานนะครับ ราคาจะแพงกว่า 10,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งตั้งแต่เปิดตัวนะครับทั้ง 2 รุ่นไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว Honda City Hatchback แล้วก็ Honda City eHEV นะครับ จนถึงวันนี้ยอดจองอยู่ที่ 3,500 คันแล้วนะครับ ถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีพอสมควรเลยนะครับสำหรับ Honda City ใหม่ทั้ง 2 รุ่นที่เปิดตัวนะครับสำหรับ Honda City Hatchback นะครับ ถ้าเรามองแต่ด้านหน้าเนี่ยขับมาไกลๆเนี่ยเราก็แยกไม่ออกแหละว่านี่คือ Honda City Hatchback หรือว่า Honda City Sedan นะฮะเพราะว่าชิ้นส่วนหลักๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างรวมถึงในส่วนของประตูเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น part เดียวกับตัว Honda City Sedan เลยนะครับ แต่ว่าจะมีส่วนแตกต่างก็คือด้านท้ายที่มันชัดเจนนั่นเองนะฮะ เราลองมาไล่เรียงกันดูแล้วกันว่าในแต่ละส่วนเนี่ยเขามีออปชันอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวด้านหน้าเนี่ยตัวกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้ารุ่นนี้คือเป็นรุ่น RS นะ ก็จะมีโลโก้แปะอยู่ว่าเป็นรุ่น RS แล้วก็ตัวด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำเงาจะเป็น Gloss Black นะครับ จะแตกต่างกับรุ่น S Plus SV จะคนละแบบกันนะฮะ ตัวไฟหน้าเนี่ยจะชัดเจนเลยนะครับ ไฟหน้าเนี่ยเขาจะเป็นไฟหน้าที่เป็น Full LED นะครับ พร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light ที่อยู่ด้านบนนะฮะ ตัวนี้ก็จะแตกต่างกับตัว SV และ S Plus เช่นกัน เพราะว่า 2 รุ่นนั้นเนี่ย SV กับ S Plus เนี่ยเขาจะเป็นไฟที่เป็นโปรเจคเตอร์นั่นเองนะฮะ ส่วนด้านล่างก็ไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีลูกเล่นที่เป็นตกแต่งตัว ครีบอยู่ตรงนี้นะครับของตัวไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ ชายล่างด้านหน้าก็จะเป็นลายเหมือนแบบเป็นลายคาร์บอนนะครับที่ จะมีเฉพาะในรุ่น RS เท่านั้นนะครับ ก็ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยก็คือเหมือนรุ่นของตัว Honda City ที่เป็นรุ่นซีดานเลยนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันเด๊ะๆนะครับ ถัดมาด้านข้างตัวล้อนะครับ ล้อตัวนี้ให้เป็นล้อขอบ 16 นิ้วนะฮะ แล้วก็รัดมาด้วยยางโยโกฮาม่านะครับ ยางขนาด 185 55 R16 รุ่น RS เป็นล้อ 16 ส่วนรุ่น SV และ S Plus เป็นล้อขนาด 15 นิ้วนะครับ ตัวสีก็แตกต่างกันด้วยสำหรับรุ่น Honda City Hatchback เนี่ย สีมันจะเป็นสี two-tone มันจะเป็นดำเงาตัดกับสีเทาเข้มนะครับ ซึ่งสีเทาเข้มเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเทาเข้มแล้วก็มีการเคลือบให้มันเงาด้วยนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ถ้าเราดูในรุ่นที่เป็นรุ่น Honda City Sedan RS น่ะตัวสีที่เป็นสีเทาตรงนี้มันจะเป็นเหมือนสีเงินสีโครเมียมนะครับ ก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยตรงนี้นะฮะในส่วนของตัวล้อนะครับผมเรามาดูมุมมองด้านข้างของตัวรถนะครับสำหรับ Honda City Hatchback เนี่ยก็แน่นอนว่า มิติตัวรถตามตัวเลขนะ ตัวนี้จะสั้นกว่า Honda City Sedan อยู่เล็กน้อยนะครับ ด้วยความที่ท้ายมันจะเป็นท้ายที่เป็น Hatchback นะฮะตัวนี้ท้ายมันตัด แต่ว่าถ้าเทียบกับ Honda Jazz เองมิติตัวรถเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฐานล้อความกว้างนะครับ มิติตัวรถของตัว Honda City Hatchback เนี่ยจะมีความกว้างกว่าฐานล้อยาวกว่านะฮะตัวนี้ก็จะได้เปรียบเรื่องของพื้นที่ใช้สอยนะครับถ้าเทียบกับตัว Honda Jazz นั่นเองนะฮะแล้วก็ตัวกระจกนะครับตัวกระจกมองข้างเนี่ยแน่นอนว่าในรุ่น RS อ่ะก็จะเป็นสีดำเงา พร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่เป็น LED อยู่ด้านในตัวนี้ built-in มาเรียบร้อยนะครับผม เรามาดูมุมมองด้านท้ายของตัว Honda City Hatchback นะครับก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะที่เป็นรถ Hatchback ชัดเจนนะครับดีไซน์ก็คือจะเป็นแบบท้ายที่มันตัดลาดลงมาเลยนะครับตัวออปชันตัวนี้ก็จะเป็นเสาอากาศจะเป็นแบบ shark fin นะครับตัว RS เนี่ยจะเป็นสีดำเงา ซึ่งเสาอากาศ shark fin เนี่ยก็คือให้มาทั้ง 3 รุ่นเลยเป็นออปชันพื้นฐานเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็ตัวขอบของสปอยเลอร์เนี่ยก็จะเป็นการตกแต่งที่เป็นสีดำเงานะครับตรงนี้ จุดเด่นเลยที่มันแตกต่างกับตัว Honda City Sedan นั่นคือไฟท้ายนะ ไฟท้ายตัวนี้เป็น LED อยู่แล้วแหละนะครับเหมือนตัว Honda City Sedan แต่ว่า รูปทรงมันจะต่างกัน แล้วก็ตัวลักษณะเส้นไฟเนี่ยจะต่างกับตัว Honda City ที่เป็นซีดานนะครับของ Honda City Sedan เนี่ยเขาจะเป็นไฟที่เป็นแบบลูกเล่นที่เป็นแบบขีดเป็นจุดๆ แต่ว่าของ Honda City Hatchback เนี่ยก็คือจะเป็น LED ที่เป็นเส้นยาวเลยนะครับแล้วก็กันชนนะครับด้านล่างของกันชนเนี่ยบริเวณด้านล่างชิ้นนี้ในรุ่น RS เนี่ยก็จะเป็นการตกแต่งที่จะเป็นคล้ายๆแบบ diffuser เป็นลูกเล่นเล็กๆนะครับแล้วก็จะเป็นลายคาร์บอน แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นSV S Plus เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นดีไซน์ที่เป็นแบบเรียบๆไปเลยนะครับไม่ได้มีตกแต่งแบบรุ่น RS นะฮะส่วนอย่างอื่นก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานไม่ว่าจะเป็นไล่ฝ้าด้านหลังนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีกล้องมองหลังด้วย แล้วก็จะมีเพจโลโก้ที่เป็นโลโก้ RS ติดอยู่ด้านท้ายด้วยนะครับ ตัวฝาท้ายของ Honda City Hatchback นะครับก็ในส่วนของตัวที่เปิดเนี่ยจะเป็นแบบว่ากรไฟฟ้านะกดปุ๊บแล้วก็ตัวประตูจะเด้งขึ้นมาเล็กน้อยแล้วก็ดันขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นตัวช็อคอัพผ่อนแรงนะครับ ตัวนี้ก็ผมถือว่า เปิดใช้งานได้สะดวกนะ พอเรากดปุ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ดันเบาๆ ตัวฝาก็เปิดขึ้นไปแล้วนะครับ ตัวฝาท้ายพอเปิดขึ้นไปแล้วก็พ้นศีรษะนะครับ ผมสูง 174 ก็ เดินได้พ้นสบายๆนะ ตรงนี้พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างกว้างนะครับ เขาให้ยางอะไหล่ด้วยนะ ไม่ได้ให้เป็นชุดปะ ให้ยางอะไหล่มา ตรงนี้พอเราเปิดขึ้นมาเนี่ยด้านในมันจะเป็นตัวกล่องโฟมนะครับ สามารถเก็บของเปียกได้แบ่งซ้ายขวา 2 ช่อง แล้วก็มีตัวอุปกรณ์ที่จะใช้สำหรับลากจูง รวมถึงตัวอุปกรณ์ถอดล้อนะครับ เป็นบล็อกอยู่ตรงนี้ ด้านล่างพอยกกล่องโฟมขึ้นเนี่ยเราก็จะเจอกับตัวยางอะไหล่อยู่ด้านล่างที่เขามีให้นะฮะ ก็โอเคก็ดีนะ เป็นยางอะไหล่มาให้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวแผ่นปิดเนี่ยก็เป็น ไม้อัดธรรมดานะครับ หุ้มด้วยตัววัสดุที่เป็นพรมสีดำ ตัว Honda City Hatchback เนี่ย ฟีเจอร์ที่น่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องก็คือการพับเบาะนะครับ ตัวนี้พับเบาะได้ถึง 4 แบบเลยเป็นแบบ Ultra Seat นะครับ ก็ไม่ว่าจะพับแบบ 60-40 หรือว่าจะพับเรียบไปเลย รวมไปถึงการพับเบาะที่นั่งด้านหน้า ถอดหมอนรองศีรษะออกมานะครับ แล้วเราก็สามารถพับเอนลงมาด้านหลัง เพื่อให้เชื่อมต่อกับตัวเบาะแถวหลังที่เราพับเรียบไปแล้วนะครับ ไว้วางพวกของที่มันเป็นชิ้นยาวๆนะครับ ตัวนี้ก็ปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการแล้วแต่ว่าเราจะปรับพับยังไง รวมถึงการพับเบาะที่สามารถพับตัวที่รองขาขึ้นมาได้ด้วยนะครับ ไว้สำหรับ ใส่ตัวของที่เราต้องการจะวางตั้ง แต่ว่าตัวของมันสูงเนี่ยเราก็สามารถดึงเบาะตรงที่เรานั่งเนี่ย ขึ้นมาได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของ Honda City Hatchback นะครับ ความหลากหลายในการพับเบาะของเขาเนี่ยก็เป็นคุณสมบัติที่พอใช้งานจริงเนี่ยผมว่ามีประโยชน์มากๆเลยครับ ทีนี้เรามาดูภายในกันบ้างนะครับสำหรับตัว Honda City Hatchback ตัวภายในโดยรวมก็เหมือนกับตัว Honda City Sedan นะครับเบาะนั่งรุ่น RS เนี่ยเขาจะเป็นเบาะที่มีวัสดุแบบหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็น ด้านข้างเนี่ยตรงตัวขอบด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นวัสดุเป็นหนังนะเป็นหนังสังเคราะห์ แต่ว่าตรงกลางเนี่ยเขาจะมีลูกเล่นที่เป็นผ้าด้วย แล้วก็เป็นหนังกลับด้วยนะครับเป็นลูกเล่นที่ เขารวมวัสดุหลาย ๆ อย่าง รวมถึงตัวขอบด้านข้างเนี่ยขอบด้านข้างเนี่ยเขาเป็นวัสดุเป็นผ้านะเป็นผ้าที่เป็นลูกเล่นแบบสีแดงเข้ม ตัดกับตัวผ้าที่เป็นลักษณะหนังกลับนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกเล่นที่มีอยู่ในรุ่น RS นะครับ แต่ถ้าเป็นในรุ่น SV เนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็ S Plus เนี่ยรุ่นล่างสุดเป็นเบาะผ้านะครับ ส่วนตัวคอนโซลต่างๆเนี่ยเขาจะมีลูกเล่นในการตกแต่งด้วยสีแดงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแผงคอนโซลด้านหน้าที่เย็บด้วยตะเข็บที่เป็นด้ายแดงนะครับ รวมถึงตัวแผงปรับแอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแผงปรับที่เรืองแสงสีแดงนะฮะ แล้วก็ไล่มาถึงตัวหน้าจอ หน้าจอเรือนไมล์เนี่ยเขาจะเป็นเข็มทั้งสองฝั่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นฝั่งที่เป็นวัดรอบรวมถึงฝั่งที่เป็นเรื่องของความเร็ว แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นหน้าจอดิจิตอลเล็กๆนะครับ เขาก็จะเป็นรูปลักษณ์ที่เป็นไฟเรืองแสงสีแดงนะครับให้รู้ว่าอันนี้คือรุ่น RS นะฮะจะแตกต่างกับรุ่น SV แล้วก็รุ่น S Plus นะครับที่แตกต่างกัน ตัวหน้าจอตรงกลางเนี่ยขนาด 8 นิ้วนะครับผมตัวนี้ก็รองรับระบบ Apple CarPlay รวมถึงตัว Honda Connect ด้วยนะครับในรุ่นของ RS นะฮะตัวพวงมาลัยตัวนี้วัสดุหุ้มด้วยหนังนะครับแล้วก็เดินด้วยตะเข็บด้ายสีแดงนะฮะในรุ่น RS ฝั่งซ้ายก็จะเป็นควบคุมเรื่องเครื่องเสียงนะครับรับสายวางสายต่างๆนะครับฝั่งขวาจะเป็นในส่วนของเรื่องของ Cruise Control นะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบ Cruise Control ที่มีเฉพาะในรุ่น RS เท่านั้นนะฮะอีกหนึ่งจุดที่มีเฉพาะในรุ่น RS นั่นก็คือเรื่องของ Paddle Shift ตัวนี้เป็นเกียร์ CVT นะครับแต่สามารถปรับลูกเล่นได้จาก Paddle Shift เนี่ย7 speed เป็นฟีเจอร์ที่มีเฉพาะในรุ่น RS นะครับเครื่องเสียงเนี่ยระบบลำโพงในรุ่น RS เนี่ย8ตำแหน่งนะรุ่น SV S Plus เนี่ยจะเป็นแค่ 4 จุดเท่านั้นนะครับส่วนวัสดุต่างๆเนี่ยโดยรวมก็คือเป็นวัสดุที่เป็น hard นะครับเป็นพลาสติก โดยเฉพาะคอนโซลด้านหน้าเนี่ยเป็นพลาสติกเกือบหมดเลยนะครับยังมีแค่บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับที่เป็นวัสดุที่เป็นหนังเดินด้วยตะเข็บด้ายแดงนะครับที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกแข็งหมดเลย รวมถึงแผงประตู แผงประตูก็เป็นวัสดุที่เป็นพลาสติกส่วนใหญ่นะครับจะมีแค่บริเวณที่ตรงวางแขนนะครับที่จะเป็นวัสดุ soft touch ที่เป็นหนังสังเคราะห์เท่านั้นนะครับตัวคอนโซลกลางนะครับด้านหน้ารุ่น RS เนี่ยเขาจะมี USB ให้ 2 ตำแหน่งนะครับรวมไปถึงตัว power outlet ตรงนี้อีก 1 จุดนะครับช่องใส่แก้วน้ำจะอยู่บริเวณด้านหน้าเลยนะอยู่ด้านหน้าของหัวเกียร์ตรงนี้ก็การหยิบใช้อะไรเงี้ยมันอาจจะ ลำบากนิดนึงเพราะว่ามันจะติดในส่วนของบริเวณหัวเกียร์ตรงนี้นะครับตัวหัวเกียร์เนี่ยจะเป็นดีไซน์ที่มันเป็นดีไซน์เล็กๆไม่ใหญ่มากด้านบนเนี่ยจะหุ้มด้วยวัสดุที่เป็นหนังนะครับตัดกับด้านล่างที่เป็นตัวชิ้นพลาสติกสีเทาจะมีโหมดของตัว Auto Start Stop เปิดปิดได้จากฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับฝั่งขวาก็ในเรื่องของโหมด Econ นะครับอยากขับประหยัดหรืออะไรเงี้ยก็กดจากฝั่งขวาตรงนี้นะฮะบริเวณตัวเกียร์ตรงนี้ก็จะมีเกียร์ D แล้วก็มีตัวเกียร์ S ให้เล่นด้วยนะครับแต่ถ้าใครรู้สึกว่าไม่สนุกหรือว่าไม่สะใจก็ไปใช้ Paddle Shift ตรงพวงมาลัยได้นะเบรกมือนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเบรกมือแบบปกตินะครับ manual แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะสามารถใส่ของชิ้นเล็กๆได้นะครับไม่ใหญ่มากแล้วก็จริงๆเขาจะมีในส่วนของร่องที่อยู่ใกล้ๆกับตัวเบรกมือเนี่ยผมก็เอาโทรศัพท์ใส่ได้นะแต่เวลาขับเนี่ยเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวามันอาจจะมีเสียงอย่างนี้หน่อย นะก็บางคนก็จะเอาไปใส่ตรงช่องใส่แก้วน้ำด้านหน้าแทนแล้วกันนะครับแล้วแต่สะดวกซึ่ง ช่องใส่แก้วน้ำด้านหน้าเนี่ยจริงๆถัดขึ้นมาเหนือขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีเป็นชั้นเล็กๆเอาไว้วางของเล็กๆได้หรือจะวางเหรียญจะอะไรก็ได้แต่ว่ามันก็จะกลิ้งไปกลิ้งมานะถัดขึ้นมาจากชั้นเล็กๆเนี่ยเขาจะมีอีกชั้นหนึ่งด้วยนะเป็นชั้นที่จริงๆก็สามารถวางโทรศัพท์ได้นะครับอย่าง iPhone 10 เนี่ยไม่ใหญ่มากอะไรเงี้ยวางได้แต่ถ้าจะให้ดีก็คืออาจจะต้องหาแผ่นยางหรืออะไรมาลองนิดนึงนะครับไม่งั้นมันก็จะลื่นไหลไปไหลมานะครับตัวที่เท้าแขนตรงกลางมีให้นะครับในรุ่น Hatchback ตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุที่เป็นหนังเดินด้วยด้ายแดงนะครับ เปิดขึ้นมาตรงกลางก็สามารถใส่ของได้นะครับ แต่ว่าไม่ลึกมาก ก็คือถ้าล้วงลงไปเนี่ยก็ได้ประมาณข้อมือนะฮะก็ใส่ของที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้บ่อยใส่ไว้ตรงนี้ได้นะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ยสามารถปรับได้ 4 ทิศทางนะครับนี่ตัวนี้ก็เหมือนตัว Honda City Sedan นะ แล้วก็ความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้มีถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งนะครับ ในตัว Honda City Hatchback RS นะ มี 6 ตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นด้านข้าง ตัวม่านนิรภัยนะครับ แล้วก็คู่หน้านะครับ ตัวกระจกมองหลังตัวนี้ก็จะเป็นแบบแมนนวลนะครับ ถ้าเราอยากจะปรับเพื่อจะหลบแสงจากรถด้านหลังเนี่ยก็ใช้การโยกเอานะฮะ แล้วก็ ม่านบังแดดก็ตัวนี้เป็นกระจกนะครับ แต่ว่าไม่มีไฟนะ ทั้งสองฝั่งนะครับ แต่ม่านบังแดดก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะ ก็โดยรวมผมมองว่าตัว วัสดุอะไรต่างๆ นานาเนี่ยพื้นฐานเนี่ยเขาก็ยกมาจากตัว Honda City Sedan นะครับ ก็บางคนก็ยังเคยติดใจอยู่ว่ารู้สึกว่าวัสดุภายในมันเนี่ยมันยังไม่ค่อยสมราคาเท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกชิ้นพลาสติกต่างๆนะครับ แผงข้างประตูต่างๆ ตรงนี้นะครับ แล้วก็บริเวณคอนโซลกลางเนี่ยก็ดูงานประกอบเนี่ยมันจะดูแบบ พอถ้าผมโยกโยกตรงเนี้ย ตัวชิ้นพลาสติกอะไรเนี่ยแค่ผมโยกโยกตรงเนี้ยตัวชิ้นคอนโซลกลางเนี่ยมันก็โยกเป็นทั้งชิ้นเลยนะครับ ก็ ดูงานประกอบเนี่ยก็ยังแบบไม่ได้พัฒนาจากตัว Honda City Sedan เท่าไหร่นะครับ จะเห็นได้ว่างานประกอบมันยังไม่ค่อยแน่นหนามากเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็มันน่าจะมีความน่าเป็นห่วงในการใช้งานไปนานๆ คือไม่แน่ใจว่ามันก็จะเกิดการเคลื่อนตัว แล้วก็พอเรารถที่ใช้งานไปสัก 3 ปี 4 ปีเนี่ย มันจะเริ่มเกิดเสียงนะครับ ตรงนี้ก็ต้องลองดูว่าใช้งานไปนานๆแล้วจะเป็นยังไงนะ ในส่วนของคอนโซลหรืองานประกอบพวกแผงประตูต่างๆนะครับ เรามาดูที่นั่งด้านหลังของตัว Honda City Hatchback นะครับ ก็ต้องบอกว่าที่นั่งด้านหลังเนี่ยนั่งสบายนะ อันนี้ผมปรับเบาะแบบที่ผมขับจริงๆนะครับ ใช้งานจริงนะครับ ทั้งสองฝั่ง พอผมนั่งลงไปแล้วเนี่ย ถือว่าอันนี้เป็นจุดเด่นของตัว Honda City Hatchback นะ คือภายในเนี่ยเขากว้างอยู่แล้ว ตั้งแต่ตัว Honda City Sedan นะครับ บริเวณพื้นที่ตรงหัวเข่าเนี่ยเหลือเยอะมากนะฮะ รวมถึงตัว Headroom ผมสูง 174 นะครับ นั่งปกติแบบผ่อนคลายสบายๆเนี่ย Headroom ก็เหลือเยอะนะ เหลือประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับ นั่งสบายอ่ะ Honda City Hatchback นะฮะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่ให้มานะครับ ด้านล่างตรงนี้เขาให้ตัว power outlet มา 2 ช่อง ก็ใครจะใช้งานตรงนี้ก็ไปซื้อตัวแปลงที่เป็นตัวแปลงเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็เป็น USB ก็แล้วแต่ ตรงกลางตรงนี้เป็นช่องใส่ของนะครับ ค่อนข้างลึกนะ ล้วงเข้าไปเนี่ยก็เกือบฝ่ามืออยู่ ก็แล้วแต่ว่าเราจะใส่อะไรนะครับ ช่องใส่เอกสารด้านหน้าเนี่ยจะมีเฉพาะฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวาไม่มีนะฮะตัวนี้มีเฉพาะฝั่งซ้าย แล้วก็รุ่น RS นะครับเขาจะมีตัวที่วางแขนให้พร้อมกับช่องใส่แก้วน้ำนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการเดินทางนะเพราะว่าจริงๆที่เท้าแขนเนี่ยนั่งไกลๆผมว่ามันควรมีนะครับ เพราะว่า เวลาเรานั่งเดินทางไกลๆเราสบายๆตรงนี้มีที่เท้าแขนตรงนี้มันก็สบายนะฮะแล้วก็ตัวเบาะด้านหลังเนี่ยหมอนรองศีรษะก็มีให้ทั้ง3ตำแหน่งนะครับมีครบนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นนะครับนั่นคือเรื่องของการพับเบาะอย่างที่บอกนะตัวนี้นอกจากมันจะพับเรียบลงมาได้แล้วนะครับมันก็สามารถยกขึ้นมาอย่างนี้ได้นะฮะเพื่อที่ว่าบางทีเราวางของที่แบบของบางอย่างเนี่ยมันวางนอนไม่ได้ต้องวางตั้งนะครับแล้วก็ใช้พื้นที่ที่มันสูงเนี่ยเราสามารถยกเบาะอย่างเงี้ยขึ้นมาได้แล้วก็วางของตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของ Honda City Hatchback นะครับที่เขาสามารถปรับเบาะได้หลากหลายตามการใช้งานเลยครับผมสำหรับตัว Honda City Hatchback นะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์เนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นเครื่องยนต์พื้นฐานเดียวกับตัว Honda City ที่เป็นซีดานนั่นคือเครื่องยนต์ 1.0 Turbo นะครับตัวนี้ให้กำลังอยู่ที่ 122 แรงม้ากับแรงบิด 173 นิวตันเมตรนะฮะซึ่งต้องบอกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องความแรงนะครับเรื่องสมรรถนะอัตราเร่งเนี่ยตัวนี้ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ตัว Honda City Sedan ที่เรารู้กันนะครับในส่วนของระบบช่วงล่างเนี่ยก็พื้นฐานเดิมช่วงล่างเดิมนะครับมีการปรับเซตในส่วนของตัวช็อคอัพคอยสปริงเล็กน้อยนะครับเพราะว่าตัวนี้ด้วยโครงสร้างที่มันเป็นแฮชแบ็กแล้วเนี่ยตัวด้านท้ายเนี่ยเขาจะมีการปรับจูนปรับเซตเล็กน้อยนะครับตัวนี้ช่วงล่างเนี่ยก็ feeling คล้ายๆกับตัว Honda City ที่เป็นรุ่นซีดานนะครับถือว่าเป็นช่วงล่างที่ไม่แข็งกระด้างจนเกินไปนะครับถือว่าการใช้งานทั่วไปเนี่ยผมมองว่าสบายๆนะไม่ว่าจะเป็นเราขับไปเที่ยวหรือว่ามีผู้ใหญ่มานั่งกับเราเนี่ยตัวช่วงล่างตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับไม่กระด้างหรือว่าสถานมากมายนะครับแต่ว่า ในการที่ใช้ความเร็วสูงๆนะครับเข้าโค้งหรือว่าสมรรถนะที่อาจจะต้องมีการใช้สมรรถนะสูงๆเนี่ยตัวช่วงล่างเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบรองรับหรือว่า firm อะไรขนาดที่จะรองรับความเร็วสูงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าสำหรับการใช้งานทั่วไปใช้งานชีวิตประจำวันการเดินทางด้วยความเร็วที่เป็นความเร็วตามกฎหมายกำหนดนะครับ100 110 120เนี่ยถือว่าช่วงล่างเนี่ยมันเหลือๆอยู่แล้วนะครับเพียงพอรวมไปถึงตัว handling พวงมาลัยตัวนี้ก็มีการแปรผันตามความเร็วนะครับเราขับช้าชิวๆตัวพวงมาลัยก็เบาๆสบายนะครับพอขับความเร็วสูงขึ้นไปเนี่ยก็มีการหน่วงทำให้กระชับมากขึ้นนะครับตัวนี้ก็ handling พวงมาลัยของ Honda City เนี่ยทำได้ดีตั้งแต่ในตัวซีดานและพอมาอยู่ในตัว Honda City Hatchback เนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับส่วนอัตราสิ้นเปลืองวันนี้ที่ผมได้ลองขับมาตั้งแต่กรุงเทพมาถึงตัวเขาใหญ่นะฮะก็หน้าจอเนี่ยก็จะแสดงอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ 17 18 19 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าผมขับในความเร็วทั่วไปนะครับการใช้งานจริงก็คือ อยู่ประมาณ100 110 120 บ้างบางจังหวะนะครับตัว Honda City Hatchback นะครับเรื่องระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานก็คือ ABS นะครับระบบ EBD กระจายแรงเบรกนะครับระบบ VSA ที่ช่วยรักษาเสถียรภาพของช่วงล่างนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวระบบช่วยออกตัวทางลาดชันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว ESS นะครับซึ่งจะเป็นระบบเมื่อเราเบรกกระทันหันเนี่ยก็จะมีไฟกระพริบฉุกเฉินให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบ ESS ที่เขาให้มานะครับรวมถึงถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งอย่างที่บอกไปนะครับตัวนี้ระบบเบรกเนี่ยด้านหน้าก็ยังเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกเหมือนตัว Honda City Sedan นะครับ สำหรับบางคนอาจจะมองว่าตัว Honda City Hatchback เนี่ยราคาเนี่ยใกล้เคียงกับตัว Honda Jazz เลยเราจะแบบเลือกอะไรดี เพราะว่าลักษณะรถเนี่ยก็เป็น 5 ประตูเหมือนกันนะครับก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการเทคโนโลยีใหม่ไหมนะครับสำหรับตัว Honda City Hatchback เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่เป็น 1.0 Turbo และนะครับตัวนี้ก็จะมีความแรงมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรงม้าแรงบิดเนี่ยตัวนี้อัตราเร่งต่างๆเนี่ยทำได้ดีกว่า Honda Jazz อยู่แล้วแม้ว่าตัว Honda Jazz จะเป็นเครื่องยนต์ 1.5 ก็ตามนะครับรวมถึงอัตราสิ้นเปลืองการกินน้ำมันเนี่ยตัวนี้ถ้าตามตัวเลขเนี่ย Honda City Hatchback ก็ทำได้ดีกว่า Honda Jazz อยู่แล้วนะครับแล้วก็แน่นอนสิ่งที่มันดูเย้ายวนกว่านั่นก็คือรูปโฉมหน้าตานะครับเพราะว่าตัว Honda Jazz เนี่ยเราเห็นกันมานานและเราชินตากันมานานแต่ว่าตัว Honda City Hatchback เนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็แน่นอนว่ารูปโฉมหน้าตาเนี่ยมันต้องมีความเย้ายวนมากกว่านะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ลองไปดูโปรโมชั่นแต่ละ dealer นะครับเพราะว่าตัว Honda Jazz เนี่ยเขาอาจจะมีโปรโมชั่นพิเศษหลังบ้านถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจว่าท่านผู้ชมจะเลือกอะไรนะครับถ้าเลือก Honda Jazz ก็แน่นอนว่า คุณอาจจะมีเพื่อนเยอะเพราะว่า Honda Jazz เนี่ยทำตลาดในบ้านเรามานานนะครับแล้วก็ตัวอะไหล่ต่างๆนะครับของแต่งนู่นนี่นั่นอาจจะมีเยอะหน่อยตัว Honda City Hatchback เนี่ยเพิ่งมานะครับแล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบการดูแลรักษาเช็คระยะเนี่ยคุณอาจจะต้องเป๊ะนิดนึงการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยต้องตามระยะนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวเครื่องยนต์ที่เป็นระบบเทอร์โบเนี่ยมันก็ต้องมีการใส่ใจดูแลกันมากกว่าตัวเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ธรรมดาที่ไม่ได้มีระบบเทอร์โบนิดนึงนะฮะก็โดยรวมนะครับสำหรับตัว Honda City Hatchback นะครับถือว่าเป็นรถ City Car B Segment ที่ตัวนี้เข้าโครงการ Eco Car Phase 2นะครับเป็นรถที่น่าสนใจนะผมมองว่าได้ตัวเครื่องยนต์ที่เป็น 1.0 เทอร์โบเนี่ยอัตราเร่งดีนะครับการใช้งานไม่ว่าจะเร่งแซงอะไรเนี่ยทำได้ดีด้วยนะครับตัวระบบช่วงล่างเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดี handling พวงมาลัยเนี่ยทำได้ดีเลยนะครับก็โดยรวมถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจนะพอเป็นแฮชแบ็กเนี่ยมันมีความเป็นอเนกประสงค์มากขึ้นการพับเบาะได้หลากหลายแบบนะครับตัวนี้ก็ทำให้เราสามารถขนสัมภาระได้ในหลากหลายแบบซึ่งตัว Honda City Sedan เนี่ยมันพับเบาะไม่ได้นะครับตัวนี้ก็เป็นข้อจำกัดของตัวซีดานก็ใครที่อยากได้ตัวรถที่อเนกประสงค์มากขึ้นเนี่ยตัว Honda City Hatchback เนี่ยตรงนี้ถือว่าตอบโจทย์นะฮะจุดที่ผมรู้สึกติดใจก็คือตั้งแต่ตัว Honda City Sedan แล้วเรารู้สึกว่ารถราคา 740,000 750,000 อย่างเงี้ยราคาค่อนข้างสูงนะตัววัสดุภายในนะครับชิ้นส่วนพลาสติกต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะยังทำได้ดีกว่านี้นะครับเพราะว่าเราอย่าลืมว่าเราต้องอยู่กับรถคันหนึ่งไป5 ปี 7 ปีนะครับบางทีเราจ่ายราคานี้แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากได้ที่มันวัสดุให้มันรู้สึกว่าสมราคากว่านี้นิดนึงนะฮะแล้วก็ตัวชิ้นส่วนงานประกอบบางจุดโดยเฉพาะอย่างคอนโซลกลางตรงนี้ความแน่นหนาอะไรมันก็ยังน้อยอยู่นะฮะแอบหวั่นๆว่าใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะเกิดเสียงดังในการใช้งานหรือเปล่านะครับก็โดยรวมผมถือว่าข้อดียังเยอะกว่าข้อเสียนะสำหรับบางคนอาจจะมองว่าราคา 749,000 บาทอาจจะสูงไปก็ลองขยับลงมาเล่นรุ่น SV นะครับ 675,000 บาท ก็จะมีออปชันอะไรที่มันตัดออกไปนะครับ ก็ในเรื่องของตัวดีไซน์กระจังหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟหน้า ไฟตัดหมอกอะไรเงี้ย อาจจะมีการลดหลั่นลงไป แล้วก็เรื่องของตัว cruise control ไม่มีภายในเป็นเบาะหนังอะไรก็ลองดูตามความเหมาะสมว่าออปชันที่ลดลงกับราคาที่ลดลงเรารับได้ไหมนะครับ และนี่คือทั้งหมดของตัว Honda City Hatchback นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook ยานยนต์กรุ๊ปรวมถึงช่องทาง YouTube YANYONT Channel ด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ